สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายนะครับ ว่า เรานะครับ ไปถวายสังฆทานให้กับพระนะครับทำเอ่อฝันว่า ถวายสังฆทานนะครับให้พระนะครับผม ก่อนจะไปพบกับคำทำนายนะครับใครที่มาเจอผมครั้งแรกนะครับผมขอแสดงความดียินดีด้วยนะครับคุณกำลังจะโชคดีจะพบโชคจะมีแต่สิ่งดีๆนะครับอันนี้ผมไม่ได้เวอร์นะครับแต่ก่อนจะพบโชคพบสิ่งดีๆกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกด subscribe ของทางช่องไว้นะครับเพราะผมนี่แหละนะครับจะนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ทุกท่านแน่นอนนะครับ สำหรับคำทำนายตามตำราโบราณนะครับกล่าวไว้ว่าดังนี้นะครับฝันว่าถวายสังฆทานให้กับพระนะครับตามตำราโบราณท่านระบุไว้ว่านะครับช่วงนี้นะครับคุณจะได้รับคำนิยมชมชอบจากผู้ใหญ่นะครับพูดง่ายๆคือได้รับคำชมนั่นแหละนะครับ ผู้ใหญ่ก็จะชมนะครับชมจนคุณอาจจะลอยเลยก็ได้นะครับ จะมีเกียรติยศชื่อเสียงนะครับแน่นอนนะครับคำชมก่อนที่เขาจะชมแสดงว่าคุณต้องทำอะไรได้ดีนะครับคุณน่าจะต้องประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างนะครับเขาจึงชมคุณนะครับเกียรติยศชื่อเสียงนะครับคุณจะดังคุณจะเลื่องลือชื่อเสียงคุณจะไปในทางที่ดีมากมายนะครับช่วงนี้ผมบอกเลยว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะว่าจะมีคนมากหน้าหลายตาคอยให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะครับมิตรสหายต่างๆนี่จะก็จะให้ความช่วยเหลือให้ความเอ็นดูผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับ โชคลาภนะครับจะมาแบบคุณไม่ได้ตั้งตัวนะครับระวังไว้ระวังว่าโชคลาภจะเข้ามาเร็วเกินไปเดี๋ยวตั้งตัวไม่ทันนะครับผม แน่นอนอย่างที่ผมบอกว่าโอ้ยฝันแบบนี้นะครับมันไม่ได้เรื่องบังเอิญแน่นอนครับ ทุกท่านนะครับไหนๆฝันแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับไปถวายสังฆทานนะครับให้กับพระที่คุณเคารพนับถือนะครับให้กับคนพระที่คุณศรัทธาแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับชวนคนในครอบครัวไปด้วยนะครับเช่นพ่อแม่บิดามารดานะครับหรือเป็น สามีภรรยาอะไรครับชวนไปทำบุญด้วยนะครับผมเชื่อว่าฝันนี้จะทำให้คุณดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกจะทำให้คุณรวยจะทำให้คุณสำเร็จเร็วมากๆนะครับส่วนเลขเด็ดเลขมงคลนะครับได้แก่เลขสอง สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับ รวยๆเฮงๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ